กระแสหนังก็ทักไปถามพี่เสือแบบว่าเป็นยังไงบ้างพี่เสือก็พูดว่าแบบว่า
ใช่ทุกคนจะรู้ว่าเป็นคน
ก็แบบ
ที่
มันช่วงโควิดก็แบบนี้แหละอะไรเงี้ยอยากเป็นนักแสดงในวงการไหมตอนนี้ก็ยังไม่ได้คิดถึงขนาดนั้นค่ะแค่รู้สึกว่าคือถ้าได้รับโอกาสก็อยากทำ
I want you, I want you, I need you, I need you, I love you, I love you ฝันจนหัวใจมันสั่น
จะนอนแล้ว แต่ว่าจีเดี๋ยวจีจี้จะไปออกกำลังกายทุกคน
อ่ะไม่วันนี้ไม่ออก
โอ้อะไรอะเดี๋ยวว่าจะออกไงอาบน้ำก็แย่แล้ว
ไม่อาบตั้งแต่นู่นแล้ว
อ๋อเหรอ สวัสดีค่ะทุกคนทุกคนได้ดู Mother Gamer หรือยังคะคนได้ดู Mother Gamer หรือยังคะ หน้าไม้เปียกเลย วู้ไฮแล้วตาเองอะไปดูยังหนังพี่อะ
ไม่แล้วตาไม่เห็นมาดูฉันบ้างเลยอ่ะ
ดูมันฝัดเม้น
ฝันวินเหรอ
ฝัดเม้น
บอกแล้วตาเลย
แย่แย่มาก report แป๊บ ทุกคน ใครสำหรับใครที่ไม่ดู Mother Gamer นะคะ ตอนนี้เข้าฉายทุกโรงภาพยนตร์แล้วนะคะสามารถไปรับชมกันได้ หน้าเหมือนนางเอกเลยครับ
ฟังไม่รู้เรื่องเลย
ก็แย่แล้ว โลเพเป็นฝ้าเป็นฟอ
อยากตั้งใจฟังที่เขาพูด
<laughs> ฟอกายเหรอ วู้วู้ ปั่นอะแล้วตายอย่าฝัดเม้น หนังจะลง Netflix ไหมไม่แน่ใจเหมือนกันนะยังไม่รู้ก็ไปแอบถามมานะเขาบอกว่า ยังไม่แน่ใจ หายเครียดยังก็เครียดเรื่อยๆค่ะจนกว่าจะทำสำเร็จนะคะไม่ได้เครียดเรื่องกระแสหนังหรืออะไรนะคะไม่ต้องคิดกันไปเองนะคะกระแสหนังก็ทักไปถามพี่เสือแบบว่าเป็นยังไงบ้างพี่เสือก็พูดว่าแบบว่า
ใช่ทุกคนจะรู้ว่าเป็นคน
ก็แบบ
ที่
มันช่วงโควิดก็แบบนี้แหละอะไรเงี้ยก็คุยเรื่องกระแสหนังว่าแบบว่ามันเป็นยังไงบ้างอะไรเงี้ยพี่เสือว่าก็มีทั้งแบบฝ่ายที่ชอบแล้วก็ไม่ชอบอะไรแบบนั้นหนังมีเดินสายต่างจังหวัดไหมคะหนูก็ไม่แน่ใจเพราะว่าคิวมันไม่แน่นอนเลยอะทุกคน มะปรางกับกอบเป็นแฟนกันไหมถ้าอยากรู้ก็ไปดูในภาพยนตร์นะคะไปดูนะคะ ในโรงตอนนี้รีบไปดูนะคะเพราะว่าเดี๋ยวรอบมันน้อยลงแล้วนะ อยากเป็นนักแสดงในวงการไหมตอนนี้ก็ยังไม่ได้คิดถึงขนาดนั้นค่ะแค่รู้สึกว่าคือถ้าได้รับโอกาสก็อยากทำแต่ว่าตอนนี้ก็ยังอยู่ในสัญญาของ BNK ก็ยังไม่ได้คิดว่าอยากไปเป็นนักแสดงอะไรแบบนั้น แบบ ไปจริงจังด้านนั้นอะไรเงี้ยเพราะว่ารู้สึกว่าต้องค่อยๆไต่ระดับไปมากกว่า เขาบอกว่าดูเทนเน็ตคือห้าม เล่นโทรศัพท์เด็ดขาดห้าม ตาหลุดจากจอเด็ดขาดไม่งั้นแบบ ไปเร็วมากอะไรเงี้ยก็เลยแบบโอ้ตายฉันจะดูได้หรือไม่แต่หนูรู้สึก CG ของ Mother Gamer ดีนะ ไม่ได้อวยนะแกแต่ว่ารู้สึกว่ามันดีจริงๆนะทุกคนต้องไปดูกับตาทุกคนอย่าเชื่อรีวิวเยอะสิทุกคนต้องไปดูเองกับตา คือหนูก็เห็นหนูก็อ่านรีวิวอะไรเงี้ยหนูคือหนูก็เห็นด้วยกับเขานะแต่ว่ามันก็แล้วแต่รสนิยมคนก็อยากให้ลองเปิดใจไปดูนะคะ คือเห็นบางคนแบบว่า คือบางทีเราก็เห็นว่าแบบว่ามีคนพูดคือหนูก็ส่อง Mother Gamer ใช่ไหมแบบเขาก็พูดว่าแบบว่า ไปดูมาผิดหวังมากเลยแบบไม่แนะนำให้ใครไปดูทั้งนั้นหนูว่าเราไม่สมควรพูดแบบนั้นนะเพราะว่ามันแล้วแต่คนน่ะ คือคุณไม่ชอบแต่ว่าคนอื่นเขาอาจจะชอบก็ได้อะไรเงี้ยคือมันก็เสียใจมันก็หนังเราว่ะแบบว่าอย่าไปฟังคือแล้วแต่คนอ่ะ คือหนังมันแบบมันคือความชอบส่วนบุคคลอ่ะ คือถ้าอยากรู้มันเป็นไงก็ไปลองดูค่ะทุกคน จริงแต่ว่ามุมกล้องแปลกมากเลยนะคือแบบว่าหนูดูว่าเฮ้ยมันแบบมันแปลกคือหนูก็ไม่ได้ดูหนังเก่งอะไรขนาดนั้นแต่ว่าหนูรู้สึกว่ามันเป็นมุมที่แบบไม่เคยเห็นอะแล้วก็ไม่เอาไม่เอาไม่พูดไม่พูดไม่พูดไปดูเองไปดูเองค่ะ ไม่มีคนบอกว่าหนูหน้าเหมือนพี่เติร์ด
เหมือนจริง
ไอไหนจี้บอกบ่อยมากเลย หน้าเหมือนพี่เติร์ดเลย พี่น้องที่พัดภาคก็เท่านั้น
เห็นแล้วพี่น้ำหนึ่งตลกมากพี่เห็นปะ
ไม่สำคัญ อะไร
ตอนที่เขาเอาอันนี้ใส่ถุงอะเมื่อมาเก็ตอะ
เห็น TikTok ใช่ปะ
ไม่ไหวแล้ว inner แบบ ที่เป่าถุงก่อนเลย
คือพี่อำหนึ่งพี่แก้วเดินมาใช่ปะแล้วข้าออกกำลังกายอยู่เขาก็หันมามองแล้วก็เลย แต่ข้าก็มองไม่เห็นเขานะ ไม่เห็นว่าเขา react ยังไง ไปแล้วนะ
เอาดีๆ เสียงอะไรเสียงนี้ปะเนี่ย
ทุกคนก็พักผ่อนเยอะๆดูแลตัวเองด้วยนะคะ
เล่นมือเดียว
บ๊ายบายเจอกันใหม่ สู้ๆเดี๋ยวพรุ่งนี้อัดคลิปติ้งให้
อะไรอ่ะ
ไปแล้วนะบ๊ายบายค่ะ
มันโดนไหม
แค่อยากเรียกเธอที่รัก แต่เธอไม่ต้องมารัก ผิดไหมที่ใจมันคิดถึงเธอถึงเธอถึงเธอไม่คิด แค่อยากให้เธอได้รู้ I wanna love you ห้ามแล้วหัวใจก็ยังไม่ฟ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 ัง 'Cause I wanna love you.